จักยกถ้อยร้อยคำกลอนพระยาศรีสุนทร โวหารครบ200 ปี ชาตการยูเนสโกกล่าวขานสดุดี ว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกนั้น ผลงานมีการศึกษาและวัฒนธรรมนี้เป็นเกียรติสีในสากล ลูกหลานไทยได้กล่าวขานถึงผลงานท่านมากล้น เป็นปูชนียบุคคลต้นแบบชนชาวฉะเชิงเทราพ.ศ. 2365 5 กรกฎาคมตามเรื่องเล่า ท่านน้อยกำเนิดเนา นับเอาได้สี่แผ่นดิน ขอลัดความเกริ่นกล่าวถึงเรื่องราวก่อนท่านสิ้นให้ลูกหลานได้ยนยินองค์ธรณินปฐมมูล รัชกาลที่ห้าเสวยราชทรงเปลืองปราดชาติจำรูนมอบท่านน้อยคอยเกื้อกูลวางรากฐานการศึกษาไทย เป็นปราชญ์ของสยามเรื่องลือนามสามสมัยสร้างผลงานมากมายไว้ แบบเรียนหลวงและคำกลอน มูลบท บรรพกิจ วานิช นิกรอักษรประโยคสังโยคพิธานไวยพจน์พิจารที่สารการันหกเล่มนั้น ควรกล่าวขานสอน
ขอให้ทุกท่านนั่งรอตรงจุดเตรียมความพร้อมนะคะเราจัดที่ไว้รับรองสำหรับทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ มัธยมศึกษาฉะเชิงเทราค่ะ
ครับผมเรียน ข้อมูลประชาสัมพันธ์เบื้องต้นนะครับ สำหรับ วิธีการแสดงความเคารพนั้นใช้ประนมมือไหว้ วัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเรียนเชิญครับ
ลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรานำโดยคุณสุทินตั้งกงพาณิชย์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา เชิญครับ เรียนเชิญเตรียมความพร้อมครับโรงเรียนอนุบาลวัดจุฬาธิราชรังสฤษฎิ์ครับเตรียมความพร้อม ต่อจาก โรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ครับเรียนเชิญครับ
เดินครับเดินเลยครับ แล้ว ช่วยยูเนสโก้ครับท่าน
ช่วยอยู่ทุกโทษที่ ได้ไหมครับ ไม่ไปยืนเพื่อนไปยืนด้วย
ท่านครับถือเลยครับ
พี่เล็กพี่เล็ก
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวไปขอวาง ต้องวางไว้ตรงนู้นนะ
ลองถ่ายรูปก่อนนะ
ถือก่อนครับ
ท่านถือไว้เดี๋ยวไม่วาง
ถือไว้ก่อน
ครับ อันนี้วางข้างบนใช่ไหมครับ อันนี้วาง ท่าน ไม่วางเลย
สภาวัฒนธรรมอำเภอศูนย์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ในนามของสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะกรรมการจัดงานนะคะขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านฉัตรอรนิยมด้วยนะคะขณะนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณ อนุสาวรีย์พระยาศรีสุนทรโวหารและอาจารย์ยางกูรเรียบร้อยแล้วค่ะ
นอกจากกิจกรรมที่เปิดใน กำหนดการที่ เป็น ขณะนี้นะครับขอต้อนรับคุณอรวิน ทองมณีครับทายาทของพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูรด้วยนะครับและท่านผู้เกียรติขอเรียนเชิญท่านด้วย
ซึ่งในนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการ
ฉะเชิงเทราได้จัดโครงการสักการะ พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูรประจำปีพุทธศักราช 2567 ของจังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันศุกร์ที่2โดยท่าน โกปกาวิมลภักดิ์นะครับ นอกจากนี้ยังมีศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม และท้องถิ่น มหาวิทยาลัยวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอนะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำหรับกำหนดการ กับในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีพร้อมด้วยท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่าน
ชาวแปดริ้ว เมื่อพนม ก้มกราบ บุคคลที่ สำคัญ ของโลก เรา ได้รับการยกย่อง จากยูเนสโก ผลงานโชว์สร้างเด็กไทย ไม่คลาด ในทุก ปี เสริมศักดิ์ศรี อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่ง อุตสาห์นี้ เป็นอาขยานบท
ผู้ร่วมพิธีประนมมือ
บริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา ในนามของสภาวัฒนธรรมจังหวัด ฉะเชิงเทราสภาวัฒนธรรมอำเภอเมือง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราคุณพงศ์คาวิมลทัศน์ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนทานนามคุณตามพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ว่าอาจารยางกูรเมื่อพ.ศ. 2451 พระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ได้นิพนธ์วรรณกรรมทั้งร้อยแก้วและร้อยทอง ล้ำค่า
กับพิธีเปิดครับ การประกอบ ท่านนั่งหน้าแท่นได้นะครับ
ครับ ครับผม โอเคไหมครับโอเคครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรามอบของที่
แต่กำลังแจกเนื้อสาว แต่เนื้อสาวใช่ไหม จ้ะ ค่ะ ข้างในเลยค่ะท่าน เลยค่ะข้างนอกร้อน
เป็นต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับมีต้นปรียาทองต้นขี้เหล็กต้นขนุนต้นพฤกษ์ นะครับก็เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีนะครับรับกล้าไม้ได้ฟรีนะครับรับกล้าไม้ได้ฟรี จากวัฒนธรรมและท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับได้ร่วมกันจัดในวันนี้นะครับได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ เชิงเทราท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่าน อมรินทร์ทองนนท์ ขออนุญาตพระยา
เราจะกล่าวยังไงกับในวันคล้ายวันเกิดของท่านน้อยอาจารยางกูรครับ
ครับวันที่ระลึกพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูร ที่ท่านได้เป็นปราชญ์ทางด้านภาษาไทย ที่มีผลงาน มากมายทางด้านภาษาและวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องของภาษาไทย นะครับวันนี้ก็ต้องถือเป็นโอกาสที่ดีที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการจัด งานรำลึกเพราะว่าท่านเป็นคนพื้นเพที่ ตำบลโสธร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวแปดริ้วของเรานะครับ ก็ในวันนี้ก็ คิดว่าสิ่งที่ท่านฝากไว้ให้กับ แผ่นดินของเรานั้นมีมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านภาษาไทยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ของชาตินะครับของเราเลยจนกระทั่ง องค์กรการยูเนสโก นะครับ ของสหประชาชาติ ได้ ยกย่องท่านนะครับเป็นบุคคลสำคัญทางด้านการศึกษาและวัฒนธรรมเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมา ก็เป็นบุคคลสำคัญนอกจากในระดับของชาติแล้วนี่เป็นในระดับโลกเลยนะครับโดยองค์การยูเนสโกได้รับรองไว้นะครับดังนั้นผมก็คิดว่าลูกหลานของเราที่เป็นเยาวชนเด็กและเยาวชนก็ได้เรียนรู้นะควรจะได้เรียนรู้ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของท่านแล้วก็รู้จักเรื่องของการรักภาษาไทย รักก็คือการรักษาด้วยนะครับ การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง ก็การใช้ภาษาไทยมีความสำคัญนะครับการที่จะดูแลภาษาไทยแล้วก็ในเรื่องของ การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องนอกจากร้อยแก้วร้อยกรองต่างๆแล้วเนี่ยครับก็ใช้ในการที่เราจะใช้ภาษาไทยอย่างไรนะครับให้ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าใช้แล้วให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ให้สืบทอดการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องต่อไปครับ
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งในอดีตและปัจจุบัน นะ ที่พยายามที่จะ สร้าง ให้ความรู้ แก่คนฉะเชิงเทรา แก่คนไทย และทั่วโลก เราได้เห็นผลงานและการ ทำงานของท่านที่ได้อุทิศตัวเอง ให้แก่ประเทศชาติ สังคม ทางด้านภาษาและวัฒนธรรม ประเทศไทยเราเนี่ย ทุกคนไทยทุกคนจำเป็นต้อง มีความภาคภูมิใจ ที่เรามีภาษาของเราเอง นะครับ มีหลายชาติที่เขาไม่มีภาษาของเขา แต่เรามีภาษาของเราเอง และเราควรจะดูแลช่วยทนุบำรุงภาษาของเราให้ ถูกต้อง และเป็นไปในรุ่งเรืองของลูกหลาน ครับ
จักยกถ้อยร้อยคำกลอนพระยาศรีสุนทร โวหารครบ200 ปีชาตการยูเนสโกกล่าว